การรวมธุรกิจคือการผูกขาดตามที่ NGO นิยามหรือไม่ หยุดผูกขาดได้แล้วเลิกเอาเปรียบผู้บริโภค
กินรวบกิจการคนเดียวหรือไง
ผู้เล่นในตลาดน้อยการแข่งขันก็น้อยลง ความจริงการรวมธุรกิจคือการรวมกันมากกว่า 2 บริษัทขึ้นไป กลายเป็นบริษัทใหม่ บริษัทเก่าก็จะถูกยกเลิก และมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันทุกประการภายใต้บริษัทใหม่ ยกตัวอย่างการรวมธุรกิจของ True และ ดีแทค เป็นไปไม่ได้ที่ ดีแทค จะทิ้งประเทศไทย ผู้บริหารใหญ่ค่าย ดีแทค ออกมายืนยัน ย้ำไม่ทิ้งไทย เดินหน้าลงทุนในไทยเช่นเดิม ย้ำการรวมธุรกิจเพื่อยกระดับโทรคมนาคมไทยสู่ดิจิทัล เรามอง True เป็น partnership ที่มีเป้าหมาย Telecom Tech Company เช่นเดียวกัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดีแทค สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยมาโดยตลอด การรวมธุรกิจกับ True เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกองทุนสตาร์ทอัพกว่า 7,300 ล้านบาท โดยเฉพาะทางด้านดิจิทัล ยังขาดแรงงานรองรับสังคมเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทย ลูกค้าและส่วนรวมจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ดิจิทัลจะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจยกระดับประเทศไทยในอนาคตต่อไป ฉะนั้นผู้กำกับดูแลจะพิจารณาการรวมของสองธุรกิจนี้อย่างไร ต้องติดตามกันต่อไป